เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาสู่เกม Need for Speed Rivals อีกครั้งนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นในโหมดของนักแข่งอีกครั้งนะครับ ซึ่งโอเควันนี้เนี่ยภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมเป้าหมายของเราวันนี้ง่ายๆครับ วันนี้นะครับเราจะมาเก็บตังค์ล้วนๆนะครับผม ซึ่งก็ เก็บตังค์ซื้อรถใหม่นะครับ คือรถคันเก่าเนี่ยรู้สึกจะไม่ไหวแล้วนะฮะ โอเค ซึ่งก็จะมาเล่นดันแถวๆไหนดีเอ่ยอยากจะเล่นแบบว่านะก็ complete ภารกิจไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับโอเคก็จะหาด่านเล่นนะครับแถวนี้ แถวนี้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 มันมีแถวนี้โอเคไปลุยโลกเลยฮะด่านยังไงไม่สนใจครับผมวันนี้แบบว่าจะเล่นแบบเก็บตังค์เรื่อยๆนะครับก็จะต้องเล่นแบบ super safe นิดนึงนะครับเล่น save ตัวเองนะครับแบบว่าไม่ไปโง่ให้ตำรวจจับนะครับไม่เอานะครับอย่างนั้นนะครับแย่นะครับผมก็นะโอเคภารกิจหลักๆวันนี้ก็คือมาเก็บตังค์นะครับพูดง่ายๆนะครับผม มาเพื่อเอาตังค์นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะผมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็กดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่มี คำถามแล้วก็สามารถคอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะตอบคำถามทุกคำถามที่ผมตอบได้นะครับนะ โอเคนะแล้วก็คำถามส่วนหนึ่งนี้อาจจะเอาไปเป็นตอบใน รายการตอบนะครับรอให้ผมได้โทรศัพท์มาถ่ายก่อนนะโอ้โห ทำไมโอ้โหเชี่ยตำรวจแม่งเต็มแมปเลยฮะ โอ้โห user นี่ขยันเล่นตำรวจจังเลยฮะสมัยนี้นะครับผมจัดว่าส้นตีนมากนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย ที่แข่งอยู่นี่ครับที่แข่งอยู่นี่ลิกไปไหนลิกไปไหนลิกรีบแข่งรีบไปแมตช์หนึ่งกลับบ้านแมตช์หนึ่งกลับบ้านนะฮะจังหวะนี้นะฮะ โอ้รอรถกูแรงๆก่อนจะได้ดองตังไอ้เหี้ย ตอนนี้นี่แบบมันไม่ได้รวยไงฮะรถไม่ได้แรงนะรถนี่ยังใช้คันที่2อยู่เลยตอนนี้ เหี้ยลุยโลดนะ เอาไอ้เชี่ยเกี่ยวกับตำรวจอ๋อแต่นี่ตำรวจบอทครับ เราต้อง escape ให้ได้ภายใน2นาทีครับมาพูดง่ายๆคือไวที่สุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะไปกันเลยฮะนี่ฮะ drift โอ้ยโอ้ยเฮีย drift โอ้นี่มึง drift ใช่ไหม อันนี้มึง drift เหรอวะ มามึงมานี่มึงมานี่ตำรวจตำรวจตำรวจน้อยคอยรักมานี่มานี่มึงมานี่มึงมานี่ นี่ก็ shockwave หน่อยสัตว์ทีนึงเพราะนั้นแหละจบรู้เรื่องคุยกันง่ายหน่อยฮะโอเคไปแล้วจังหวะนี้ นะครับในตันหมดตูดนะฮะแบบนี้ยังไงดีเดี๋ยวหาทางแบบเลี้ยวหักศอกหรือว่าขี่นำมันแม่งไปเลยก็บอกว่าขี่นำมันแม่งไปเลยดีกว่า ตอนนี้นี่เราไม่เกรงกลัวอะไรมากมายฮะเห็นแน่เขาเรียกว่า drift แน่เอาอย่างเท่ไปครับรีบไปฮะรีบไปรีบไปรีบหายเนี่ยจังหวะนี้นะโอ้เดี๋ยวตำรวจแม่งตามนะโอเคเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ยน่าจะเดี๋ยวแถบ escape ก็ขึ้นแล้วครับ เนี่ยตังก็จะได้นะครับออไดรฟ์มาแล้วใครมาวะเนี่ยหวังว่าจะไม่ใช่ตำรวจอ้าวจะเอ้ยจะเอ้ยยูตำรวจไอ้สัตว์มาอีกแล้ว โอ้นะฮะ escape ในแมตช์จริงๆแต่ว่าในชีวิตจริงนี่รู้สึกกำลังจะโดนจับนะจ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงกูอีกแล้วอ่ะ เวนนะเวนไอ้เหี้ยแล้วภารกิจกูก็ดำเนินต่อไปนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ พอละขอเข้าร้านซ่อมหน่อยฮะจังหวะนี้บ้านอยู่ไหนฮะ บ้านอยู่ไหนครับจังหวะนี้กูไปแล้วฮะตำรวจมา เดี๋ยวมันจะ EMP ยิงกู shockwave หน่อยสัตว์นี่ขอยิงหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยตอนนี้ต้องเข้าบ้านแล้วฮะ ให้กูเจอบ้านไอ้สัตว์ อุ้ยอุ้ยโดนยิงอีกครับ ทั้ง bot ทั้งคนมาหมดเลยตอนนี้อุ้ยเหี้ยแม่งชนกูด้วย เฮ้ยมึงมารยาทหน่อยดิมารยาทการขับท้องถนนนะมึงได้ใบขับขี่ได้ไงเนี่ยเพื่อนฮะคือตอนนี้ผมว่าเอ้ยเอ้ยเฮียน่าจะใกล้ถึงบ้านแล้วครับ บ้าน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 ลิกไอ้เหี้ย EMP อีกแล้วอ่ะ เหี้ยมันยิงกูอีกแล้ว เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ นี่แหละฮะบ้านกูอยู่นี่แหละฮะลิกโอ้มันอย่าชนกู เดี๋ยวกูขอ shockwave หน่อย shockwave หน่อยบ้านกู บ้านกูใครจะแตะบ้านกูใครจะแตะบ้านกู เข้าบ้านลิกเข้าบ้าน ลิกเข้าบ้านลิกลิกลิกไอ้เหี้ยแม่งคนละบ้านกันเอ้ยกูไปแล้วโอ้ยรอดตัวไปนะฮะ แม่อุ้ยเชี่ยตูนะตำรวจนะไม่ได้แดกนะ ภารกิจไม่ต้องเสร็จแล้วขอเข้าบ้านก่อนนะโอ้ ได้ตังค์เท่าไหร่วะได้ตังค์ไหมเนี่ยโอ้900นะ โคตรสตูดโอ้มึงดูตำรวจไอ้เหี้ย3 คน ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห มึงใจร้ายกูงี้วะ โคตรใจร้ายเลยอะแบบพูดเลยนี่แบบใจร้ายจัดเลยนะเดี๋ยวเรา หาที่ที่มันตำรวจไม่ค่อยมีดีกว่าปะ ผมไม่กล้าไปแข่งแบบ head to head ว่ะเหี้ยกลัวโดนแย่เลยฮะ ผมว่าผมไปเล่นแบบนี้ดีกว่าไปเล่นแบบจับเวลาดีกว่าแข่งกับเวลาดีกว่าครับแหม แข่งกับเวลาสักแมตช์นึงแล้วก็ค่อยไปแข่งกับ racer ที่มัน bot นะครับเราจะได้สำเร็จเสร็จ quest นิดนึงนะครับ โอเคฮะก็ต้องเล่นแบบ super safe นิดนึงครับมาเจอ part ที่เราเล่นนักแข่งคราวที่แล้วนี่โหโดนจับ2 รอบนี่คือแบบ ผมนี่แบบกุมขมับเลยฮะคือมันแบบ กูจะลง YouTube หน่อยแล้วมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ยแบบแบบรู้สึกอับอายนะครับก็ให้อภัยผมด้วยนะครับดูรถกูด้วยแล้วมึงดูตำรวจดิมึงดูตำรวจในแมตช์นี้ดิไอ้เหี้ยมี4 คน 5 คนน่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงเข้าใจป่ะก็คือแบบกูเป็นนักแข่งที่เป็น user คนเดียวอ่ะแล้วแบบนะส้นตีนนะครับแหมอันนี้กล้าพูดเลย นะครับต้อง turn around อีกแล้วเหรอครับโอเคฮะแข่งกับเวลา จ๊ะเอ๋ไม่เอาตำรวจแล้วนะคราวนี้ได้ 3,000 นะครับต้องได้ 2.30 นาทีนะครับ2 นาทีครึ่งว่างั้นแหละไปนะฮะในตรงในตัดนี่กูมีนี่กูกดหมดนะ มีเป็นถังกดเป็น อะไรดีวะ <laughs> ไม่รู้คิดมุกไม่ทัน ไปนะจังหวะนี้นี่กดติ๊บนี่ เฮ้ยโอ้มันทางใหม่นี่ว่ะเราไม่เคยมาทางนี้ฮะอันนี้มันทางลัดชัดๆเลยเนี่ย สายกวนตีนนะอุ้ยอุ้ย ไม่สวยไม่สวยฮะซึ่งในการแข่งแต่ละครั้งเนี่ยแนะนำนะครับผมเราจะต้องเข้า checkpoint ให้ได้ทุกอันนะครับถ้าไม่ได้ checkpoint เนี่ยคือเหมือนเรายังไม่ผ่านนะครับเนี่ยด่านนี้จะมี checkpoint 10 อันนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเข้าไปให้ครบนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยระแวงตำรวจไม่พิเศษนะจ๊ะตำรวจนี่อย่าได้มาแถวนี้นะเอามาอีกอะมาอีกอะไอ้เหี้ยคนเดิมด้วยเนี่ยเผลอๆเนี่ยไอ้ลูก Battlefield เนี่ยไอ้เหี้ยมาอีกแล้วอ่ะมึงส้นตีนจังวะ โอ้โหมันยุ่งอะไรกับชีวิตกูจังเลยเนี่ยฮะเป็นไรมากป่ะมึงอะฮะ ไปแล้วไปแล้วด้วยความเร็วแสงไอ้สัตว์ รถกูนี่เร็วความเร็วแสงบอกให้ตอนนี้หายไปแล้วตำรวจนะครับบ้ารถผมมันก็แรงเหมือนกันแต่มันมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันเดาทางกูได้เหรอหรือยังไงไม่เข้าใจ แต่ว่าตอนนี้บอทช่วยกูหน่อยเฮ้ย heat level 4เนี่ยมึงระดับเทพแล้วเนี่ยกูนี่ heat level อะไรเนี่ย heat level 1ไอ้สัตว์ ไม่รู้ฮะตอนนี้ปั๊มยังไม่เข้าครับยิงขอยิงนิดนึงฮะ นี่ขอ EMP หน่อยฮะเบิกทางไงเบิกทางนี่ไงถึงก็เสียหลักครับแหม user เจออย่างงี้ไปร้องดิมึงร้องเฮ้ยอันนี้มันมีบ้านนี่หว่าเดี๋ยวเราจะได้เข้าบ้านแล้วพอดีครับ โอ้แบบนี้นี่ยิ้มออกเลยนะครับแม่ เอาไอ้เหี้ยบ้านทำไมบ้านกูมันห่างออกไปอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าผมว่าหน้าบ้านน่าจะอยู่แถวนี้นะฮะวิเลเซอร์มาทำไมฮะ ตอนนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงมึงไปจับบอทดิมึงมาจับอะไรกูวะเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยเป็นโรคจิตเหรอฮะมึงโรคจิตเหรอโรคจิต ว้าวตอนนี้ได้ตังค์ว่ะโอ้คันเนี่ยขอให้มันถึงบ้านเนี่ยบ้านเก่ากูแล้วโอ้โหนี่มันทางเดิม มันเดจาวูนี่หว่า เข้าบ้านแล้วครับกูไม่สนใจจังหวะนี้ครับใครจะว่ากูป๊อตจะว่ากูหาอะไรก็ได้นะครับแหมจังหวะนี้นี่ เงินเป็นเงินเป็นทองฮะเวลาเนี่ยฮะ โอเคครับมาเข้าบ้านเรานะครับบ้านแสนสุขนะรอโหลดนิดนึงนะรอโหลดหน่อยไม่เป็นไรฮะขอตังค์จังหวะนี้ต้องแบบคีปตังค์ไว้จัดเลยไอ้ที่นี่มันก็ลงทุกที่ที่กูไปเลยนะมันแบบ นะ แกเดี๋ยวเราจะมาดูรายชื่อภารกิจกันนิดนึงครับนะ นี่โอเค race อันนี้มันสาย race ใช่ไหมเราเล่นเป็นสาย race อยู่นะครับสาย pursuit นี่คงจะไม่ไหวครับสายไปชนกับตำรวจเนี่ยผมไม่ไหวจริงๆว่ะเราจะมาดูครับแล้วรถมัน unlock อะไรนะครับผม2004หรอมัสแตงอีกแล้วเหรอครับโอ้มัสแตงอีกแล้วอ่ะโอ้ไม่เอาอ่ะพอแล้วไอ้เหี้ยคันนี้ก็มัสแตงแล้วแต่อันนี้มัสแตง2015นะครับส่วนที่จะ unlock เนี่ยเป็นของ2014ใช่ป่าวะใช่ไหมอุ้ย เดี๋ยวดูไหนที่ดู ใช่ป่าวะไม่ใช่เนี่ยไอ้2014มัสแตงเนี่ยครับมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ อัตราเร่ง 4.3 โอ้ยผมว่า BM นี่ยังจะแรงกว่าอีกนะ ผมว่าผมซื้อรถใหม่ได้แล้วมันถึงเวลารถคันใหม่แล้วเนี่ย BM เนี่ยไหมหมด เน่เรามีรถใหม่กับเขาแล้วครับโอ้โหสีเขียวไปไอสีส้มฮะมาสีเขียวเฉยเลยกูนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีรถกันดีกว่าฮะ BM นี่มันต้องสีอะไรอะ เอาสีอะไรดีวะแบบขอแบบปรีดปราดอะแบบปรีดปราดอะแบบไม่เอาเขียวแล้วนะเขียวนี่มันปรีดเกินนะครับ BM นี่มันต้องแบบสีแบบสีเหียบใช่ไหมไม่ใช่นะครับโอ้ยสีนี้มันเท่ดีว่ะ โอเคเฮ้ย เปลี่ยนดีไหมเปลี่ยนป่ะเปลี่ยนสีทองป่ะไม่เอาสีแดงสีดำเอาสีแดงสีขาวนี่แหละขาวนะสีมันแบบจุกรูดีฮะ โอเคล้อสี ดำไปเลยไหมหรือสีขาว สีเทาสีทองจะเอาไงแน่มึงเนี่ย ฮะ เอาสีดำดีแหละดีป่ะผมว่าสีดำมันก็ดูโอเคนะ สีเงินอย่างนี้ดีกว่าสีเงี้ยลายไหม BM ปกติเขาไม่ใช้ลายกันป่ะเขาไม่ค่อยใช้ลายเขาใช้แต่ WhatsApp เขาใช้แต่ Facebook ป่ะ <laughs> ไม่ใช่นะครับนะมุกนี่มุกนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเราเอาแบบลายแบบจี๊ดๆหน่อยแล้วกันโอ้โหลายรูปกะโหลกนะครับไม่เอาดีกว่ามันเป็นลางเดี๋ยวกะโหลกนะไม่ดีนะเดี๋ยวเราเอาเป็น body เลยไหมมี body ป่ะตอนนี้ body สักอันหนึ่งนะครับโอ้สีแม่งมันอัปลักษณ์อัปรีมากเลยฮะดูสิเนี่ยอย่างกับรถงานวัดนะครับไม่เอาไม่เท่นะครับเดี๋ยวเราเอาไปในนี้ดีกว่า อันนั้นงานวัดเดี๋ยวคราวนี้จะเอาเป็นงานโบสถ์บ้างนะครับเอาเป็นตัวเลขดีป่ะโคตรลาวเลยเหี้ย เอาเป็นอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยสรุปกูจะได้เล่นไหมเนี่ยฮะเอานี่แหละเอา รวย เอาเป็นสีอะไรเดียสีแดงป่ะโอ้สีแดงนี่มันจ้ามากเลยนะ หรือจะเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวสีว่าไงผมชอบสีม่วงครับผมเลยเอาสีม่วงนะครับโอ้โหมึงเอาเป็นแถบ RGB อะไรขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยเดี๋ยวเราไปฮะเอารอจนกว่ามันจะได้สีม่วงอะสีม่วงอะสีม่วงกูมายังสีม่วงกูมาแล้วอ๋อ นี่มันรถสายเกย์นี่หว่า ประมาณนี้ฮะจัดประเด็ดมาอย่างเท่ เรามาอัปเกรดนะอัปเกรดอะไรได้บ้างไหมเนี่ยฮะ อัปเกรดอัตราการเร่งดีกว่าครับอุ้ยไม่ได้ครับแม่งแพงไปนะครับโอ้โหมันแพงชิบหายเลยว่ะกูอัปเกรด strength แม่งเลยฮะ strength เนี่ยครับหรือว่าความทนทานของรถนะครับเดี๋ยวตำรวจอยู่ไหนหมดไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ลูก Battlefield เนี่ยมึงจำไว้นะมึงจำไว้เลยมึงไม่ต้องยุ่งกูอีกนะเดี๋ยวกูล่อเดี๋ยวมึงอย่าให้กูรู้บ้านอยู่ไหนนะมึงเดี๋ยวกูตามไปล่อนะครับเนี่ยก็ตามจับบอทไปเนี่ยจะมาตามจับกูทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาหา map ที่มันใกล้ๆแบบลงมาแล้วแบบมันปลอดภัยอะไรเงี้ยมีไหมอ๋อแถวนี้แหละไป กูอยากรู้มันจะลงทุนมาหากูอีกไหมเนี่ยกูจะร้องไห้ว่ามันจะมาเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ามาอีกทีนี้กูยอมเลยนะเนี่ยนะ เกียร์รอโหลดนะครับแหมหลังจากได้แต่งรถนะฮะไม่ได้สำหรับโหมดของนักแข่งเนี่ยไม่ได้แต่งรถมาเป็นเวลายาวนานนะครับเนี่ยมึงดูดิตำรวจ4คนนะครับโคตรบรรลัยเลยฮะเพื่อนๆนะโอเคเราจะไปแน่โหเสียงรถนี่อย่างทุ้มอย่างเท่โอ้โหเราขอลองดิฟนะ โอ้คันนี้โอ้ยโอ้ยเชี่ยไอสัตว์มันมียกหน้าด้วยเหรอหรือยังไง โอ้มา ของแถบของแข่งนี่น่าจะอยู่แถวนี้ฮะ ขี่ไปเรื่อยๆฮะตามสัญชาตญาณนะครับ โอเคฮะ หวังว่าตำรวจจะไม่มาจุกจิกกวนใจนะครับนะไม่เอานะไม่ชอบนะ ในตัดมีไหมมีนะฮะ ดีหน่อยฮะภาคนี้คือในตัดจะมีมาให้ทุกคันนะครับน่าจะอย่างนั้นนะครับผมซึ่งภาคกันก่อนเนี่ยคือมันจะต้องติดเองนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่บางครั้งก็ยุ่งยากนะฮะแต่ว่าต้อง turn เราไหมเอาไม่ต้อง turn แล้วเอา turn กลับมาทางเดิม ปื๊ดโอเคจบ ไปฮะหาตำแหน่งดีๆหน่อย เริ่มเลยมา ที่หนึ่งได้ 4,500 ครับนี่เป็นโหมด easy นะครับผม มารอหน่อยเอาไอ้เชี่ยทำไมเขาไม่มาวะ เอา ไอ้เชี่ยมึงหลุดเหรอหรือยังไงเนี่ย เอาไม่มีใครมาด้วย มึงไม่มีใครมาแข่งกับกูเหรออันนี้กูแข่งคนเดียวเหรอครับหรือยังไงเฮียแข่งคนเดียว กูเกมหลุดแล้วเนี่ยจริงๆสาระมีอยู่จริงนะแบบนี้ รอไป มึงรอเลยกูรอเลยจังหวะเนี้ยไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแต่ว่าเฮ้ยว่าจะแข่งคนเดียวจริงก็ได้นะเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปอ้าวเจอตำรวจอีกนะแต่นี่ตำรวจแบบกากครับไม่กลัวครับนะ มามึงมาตำรวจมึงมามึงมา มึงจับกูดิมึงเปิดบ่อดิไม่เปิดเอาเปิดเปิดเปิด shockwave มากเลยอุ้ย อุ้ยเจ็บดิเอาไอ้เหี้ย shockwave ไม่ได้ครับลืมโอ้โหไม่ได้ซื้อมา เจ็บนะแบบนี้โอ้โหเจ็บใจเจ็บจี๊ดเลยฮะเอ้าว่าไงจะเอ๋สวัสดี อย่าขึ้นดิเฮ้ยบัสอย่าขึ้นอย่าขึ้นไม่เอาฮะถ้าเราจอดเป็นเวลานานเนี่ยนะมันจะทำให้เวลาเขาเรียกมันมีแถบโหลดขึ้นมานะครับซึ่งก็ถ้ามัน ขึ้นมาแล้วมันเต็มเนี่ยคือเราโดนจับเลยนะครับถ้าเราจอดรถอยู่นิ่งๆอย่างนั้นนะครับเหมือนจอดให้ท่ามันได้จับอะประมาณนั้น ดูท่าแล้วมันไม่ได้บั๊กอะไรนะครับคือมันให้กูแข่งคนเดียวจริงๆนะวันนี้ บ้าว่ะโคตรบ้าเลย โอเคครับซึ่งเราจะต้องไปติด Pursuit Tech ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยจริงๆเลย เพราะว่า เราจะได้มีอาวุธติดตัวเอาไว้แบบป้องกันตัวบ้างนะครับซึ่งเจอแยะจะอีกแยะ ไม่แก Battlefield ฮะมึงมาอีกแล้ว Battlefield มึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยให้กูแข่งกับเพื่อนแบบว่าให้กูแข่งแบบ สงบสุขไอ้เหี้ยแล้วคือตอนนี้กูไม่พร้อมด้วยไงกูไม่มีอาวุธไงเพื่อนมึงเข้าใจกูป่ะ ไอ้เหี้ยแล้วฮีเลเวล2แล้วด้วยนะครับอุ้ยโอ้โหเจ็บเลยฮะแบบนี้มันจอดรอเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ฮะว่าไงอ่ะเอารอแป๊บนึงแป๊บนึงกูขอชนแม่งชนมึงหน่อยเหี้ยกูล่อรถมึงพังเดี๋ยวกูล่อรถมึงไอ้สัตว์มึงหมั่นไส้กูหมั่นไส้เหี้ยมึงมามึงไปไหนมึงมาชนกับกูดิมึงมาชนไอ้สัตว์มึงมามึงชนมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงอุ้ย รถกูนี่รถไอ้เหี้ยแล้วทำไมรถกูมันจะพังเร็วอย่างนั้นแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ยรถกูแม่งรถกูมันไม่ทนขนาดนั้นนะเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยรถมึงก็รถสปอร์ตนะเฮ้ยเหี้ยกูยอมไรสัตว์ตอนแรกอาจจะชนกับมันหน่อยขอหาร้านซ่อมหน่อยฮะกูจะชนกับมึงให้รถระเบิดเลยมึง โอ้มันยังไม่กลัวกูอ่ะมึงคิดดูดิไอ้เหี้ยไม่โคตรรู้เรื่องเลยอ่ะโอ้โหแล้วนี่แต่ดีนะเนี่ยนี่ไม่ได้แข่งเวลาหรืออะไรนะฮะอันนี้คือแข่งคนเดียวนะโอ้โหแม่งมาไอ้สัตว์โอ้รถเลื่อนมึงแค่นี้มึงยังกล้า มันยังกล้าหือกล้าอือครับ อ้าวเดี๋ยวรถมึงพังเองนะครับเดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยแล้วรถกูก็จะพังแล้วนะครับตอนนี้มีตังค์ติดตัวอยู่ 5,000 นะครับซึ่งรถกูไม่ขออย่าพังเลยนะ กูชนรถมันทีเดียว เดี๋ยวขอรถมึงโอ้ยเฮียรถกูก็จะพังแล้วเว้ยเฮียรถมันก็จะพังอ่ะอ้าวไม่นะเพื่อนโอ้โดนจับเลยสัตว์เอ้ย โอ้โห ผมนี่ปวดจิตเลยนะฮะรถมันก็จะพังอ่ะรถก็จะพังนี่ขนาดผมไปอัพเขาเรียกอะไรอ่ะ อัพแบบอัพแบบความทนทานของรถมาแล้วนะนี่ขนาดผมอัพแล้วนะ โอ้โหผมนี่หงิดเลยฮะเสียอารมณ์เลยนะครับนะ
Them a go feel it. Straight from a down when my blaze with chalice, them a go feel it.